ไม่ได้มีเยอะครับตอนนั้นก็คือถ้าในกรุงเทพอะถ้าถามถึงเรื่องคอนเสิร์ตเนี่ยไอ้น้ำจะไม่ค่อยมีในกรุงเทพปริมณฑลเลย
ตอนนั้นก็เลย
เราจะตีต่างจังหวัดทั้งหมดตามงานประจำปีกาชาดและหลายเวทีที่ไปเจอกัน
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นเวทีเดียวกันก็มีแต่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเจอแค่วง
ครับ ครับ
ค่ะ
ไป sound check เราไม่ค่อยได้เจอครับเราขึ้นทีหลังเราไม่ไป
ครับ
sound
ค่ะ
ใช่
ชอบรายละเอียดแบบนี้
เออเออเออ
ในฐานะแฟนๆชอบรายละเอียดแบบนี้
ใช่
ค่ะ
ครับ
ไปเล่นเลย
พี่โจ๊กล่ะคะตอนเจอเขาอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยกันครับวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้คุยกัน
อ่า
จริงๆจริงๆเลยครับ
นะครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้คุยกันแต่ว่าก็รู้จักชื่อเสียงกันมาอย่างดีเพราะว่ามันวงมันคู่กันจริงๆ
ค่ะ
นะครับวันนี้เราก็ได้ถ่ายรูปเซลฟี่กันแล้วเดี๋ยวก็จะโพสต์นะครับ
ครับ จะแท็กซึ่งกันและกันนะฮะ
แต่ว่ามวยถูกคู่อะโอปอพี่ว่า
มวยถูกคู่
อันนี้มวยถูกคู่
มวยถูกคู่
เนอะบางทีเขาอาจจะไม่ได้รู้ตัวว่าเขาถูกจับให้คู่กันแต่พอเห็นเขาอย่างนี้แล้วเราว่าเขาคู่กัน
ใช่ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเพลงตอน
แล้วถ้า ค่ะ
นั้นอัลบั้มแรกไอ้น้ำก็คือที่หนึ่งไม่ไหว
ค่ะ
ค่ะ
โซคูก็มี
คนเจียมตัว
คนเจียมตัวชุดสองผมเป็นรักคนมีเจ้าของโซคูก็เป็นเลี้ยงส่ง
ค่ะ
เลี้ยงส่ง
ต่อกันมาเลยครับ
มันดูคล้ายคลึงสอดคล้อง
เนอะ
ไม่ชนนะ
ไม่ชนแต่ชุดสามผมแป๊กไม่เป็นไร
พ่อรายละเอียดอย่างพ่อไม่ต้องบอกเขาก็ได้
ชอบ ชอบรายละเอียดตรงนี้
ใช่
เอาแค่ความปังก็พอลูกโจ๊กจ๋า
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วถ้าคนเจอกันครั้งแรกเรานั่งไหล่ชนกันได้ขนาดนี้ส่งมุกกันได้ขนาดนี้ตอนคอนเสิร์ตเพราะว่าไม่เบา
เนอะ จริง
เราต้องติดตามคู่นี้นะคะ
ค่ะโอปอคะ
ครับครับผมครับ
ขยับจากทางยุคนั้น 2000 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขยับมาทางยุคพี่บ้างคือตอนแรกพี่ก็พยายามหันหลายๆรอบเอ๊ะคนเดียวกันหรือเปล่าเหมือนคู่แฝดอภินิหารยังไงไม่ทราบถ้าจะพูด Grammy RS ที่ถูกจับตามองและถูกจับคู่กันมาตลอดหนีไม่พ้นคู่นี้ก็คือโบปาน
ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหม
คุณค่ะ
คือเขาคือเป็นแบบความแบบเขาเรียกอะไร unique ในแต่ละคนทั้งเสียงร้องความทรงพลังรวมถึงร่างก็คล้ายๆกันหมายถึงหน้าตา
บูลลี่ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราบุคลิกหน้าตาคล้ายๆกันมาก
เป็นดีว่าเสียงทรงพลังจากทั้งสอูงฝั่ง
ถ ก
คือพอมารู้จักกันแล้วนิสัยก็ยังเหมือนกันอีกนะคะ
จริง
เหมือนกัน
อ่ะ
อันนี้ตกใจมาก
จริง
เราตกใจที่เจ้าตัว
จริง
ตกใจ
confirm
ตกใจจริงว่าแกเหมือนฉันไปเปล่าวะ
ค่ะ
เออยาหอมยาลมยาดมยาหม่องแกก็พกเหมือนฉันเลย
นิสัยเหมือนกันเลยค่ะ
วิธีการพูดอะไรใดๆเนอะถ้าทุกคนรู้จัก
ใช่ค่ะ
ฝีปากเหมือนกันเลย
เออ
เข้าใจว่ามันเป็นคนดีมาตลอด
เออ
ไม่อันนี้จะเป็นสาย soft นิดนึงอันนี้จะเป็นโพล่ง
ค่ะ ค่ะ
สาย dark สายขวานผ่าซากเอาเป็นวันนั้นก่อนยังไม่ใช่วันนี้ที่
สายสาย
วันนั้นของเดือนอะ
เราสนิทกันแล้วเออวันนั้นเป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ
วันไหนอะ
เอาวันที่แกออกเทปอ่ะ
ตอนที่เราเอ
อ๋อ
เออ
โอ้ยมันออกหลังโบมันยังเป็นเบื้องหลังอยู่
อ เออ เออ
อ่ะงั้นแกยังไม่ต้องพูดข้าพูดก่อน
อ๋อ อ่ะงั้นแกพูดก่อน
เออ
อ่ะโอเคก็คือตอนนั้นโบออกเทปก่อนใช่ไหม
ค่ะ
เอาจริงๆก็คือเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำเทปของเราอะเนาะเราไม่ได้ค่อยได้สนใจคนรอบข้างหรือว่าแม้กระทั่งในค่ายว่าใครทำอะไรอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามเลยค่ะว่านอกค่ายโบคิดแข่งอะไรกับใครไหมไม่ได้คิดเลยนะคะก็ทำงานของตัวเองไป
ค่ะ
อันนี้ก็เชื่อว่าเขาก็ทำของเขาไปแต่ว่าโดยตัวค่ายโดยตัวเพลงเนี่ยก็ตัวเอามาเปรียบกันเป็นปกติค่ะ
ค่ะ ก็คือวันหนึ่งแกรมมี่มีโบวันหนึ่ง RS มีปานพี่ว่าความกดดันมาอยู่คนนี้นะพอเขาตามเรามาที่หลัง
เออ อุ้ยแต่เห็นรูปเขาก็งงเหมือนกันนะบางทีก็มองปุ๊บอ่ะกูไปถ่ายตอนไหน
จริง
เหมือนมาก
ดูดิดูหน้าปกลูกดู
เหมือนมาก โอ้
แล้วมุกเดียวกันจ้า
งงไหม
ด้วย
เออ
งงไหมอ่ะ
เนอะเนอะเนอะ
เอามุมมันได้
อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์แบบหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะอยู่ดีๆก็
ค่ะ
มีคนสองคนนั่งกันอยู่คนละฝั่ง
ถูกจับคู่เนอะ
แต่ว่าอีเจ้าตัวก็ไม่รู้อย่างที่โบบอก ตอนมันออกมามันก็ไม่ได้รู้หรอก
อ๋อ
แต่ว่าปานก็เป็นแฟนเพลงโบอยู่แล้ว แล้วเราทำงานเบื้องหลังทั้งฝั่งแกรมมี่อาร์เอสในพวกเห็นกันมาหมดแหละ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเป็นคนเบื้องหลังมา เราก็ไม่ได้อะไรมากมายนะอ๋อเฮียให้ออกก็ออกไป
เออ
เดี๋ยวชุดแรก เดี๋ยวชุดเดียวก็ไปแล้ว
เออ
คิดแค่นั้นเองจริง คิดแค่ว่าเดี๋ยวชุดเดียวก็ไป แล้วก็พอออกมาสักพักหนึ่งก็เริ่มมีนักข่าวบอกว่าเนี่ยเหมือนโบมากเลย มีคนเอาไปเปรียบเทียบกับโบ เหรอ เหมือนตรงไหนอะไรเงี้ย
เออ ตอนนั้นเรายังรู้สึกไม่เหมือน
ตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าเหมือนตรงไหนแล้วว่าเอาจริงๆก็โดยถ้าคนที่ฟังเพลงจริงจะรู้ว่าแนวเพลงก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่
ไม่เหมือนเลย คนนี้เขาจะเป็นสาย soft
เออสาย soft
อันนี้สายเลว
กว่า
สายด่า
เราสายแข็ง
ใช่
สายแข็ง
เขาสาย
ใช่
ใช่
soft แต่พอเวลาล่วงเลยนี่ก็กลายมาเป็นแบบคู่แฝดอภินิหาร
ค่ะ
คู่แฝด
นะพี่เรียกเขา
เดี๋ยวปีนี้จะกอดคอกันหากินนะฮะ
เอออุ๊ยนี่
จ้างก่อน
เอาแล้วเฮ้ยขายของ
บอกไว้ก่อนเลย
ขายงานคู่แล้วนะคะ
เลย
จะกอดคอกันหากิน
เออ
ค่ะ
แล้วนะคะ
เฮ้ยเราชอบเราชอบ
ค่ะ
ใช่จุดยืนแน่นมาก
เนาะ
เดี๋ยวทางพี่โบพี่ปานจะกอดคอกันหากินแต่ official จริงจังมาที่คอนเสิร์ต Grammy RS